ไอจัดบอลมือสองกับไม้ได้บอเก่งผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน บาท อี พี ที่ สี่ แล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมย์ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ลูกค้าขาห้ามพลาดเลย เพราะว่าลูกค้านะคะ เดินเข้ามานะคะ ลูกค้าขาถูกใจต้องตาน้องคันนี้เลยสำหรับนิสสันอเมร่าปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ และที่สำคัญคือไปดูที่อื่นมาแล้วนะคะ ไม่ถูกใจมาถูกใจที่ไมค์กู๊ดคาร์นั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะลูกค้าขาเพราะว่ารถของเรานะคะ สวยทุกคันและก็มีมาตรฐานให้คุณลูกค้านะคะ อย่างดีเยี่ยมอย่างแน่นอนเลยค่ะ ก่อนที่จะเรานะคะจะไปพบกับคุณลูกค้านะคะ เราก็เข้าสู่รายการของเราก่อนเลยกับรายการจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะการรู้สึกของไมค์กู๊ดคาร์นะคะคุณลูกค้าขาและสำหรับมาตรฐาน สี่ พี ของเราเลยนะคะลูกค้าขาที่เรามีให้คุณลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะ นั่นคือ หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ค่ะสองนะคะ Premium Service เรามีบริการหลังการขายคุณลูกค้าได้สูงสุด หก เดือน หมื่น กิโลเมตรค่ะ P ที่ สาม นะคะ Premium Finance ค่ะเรามีเจ้าหน้าที่มืออาชีพมากๆเลยนะคะอนุมัติไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และ P สุดท้ายนะคะ Premium Heart ค่ะ บริการด้วยหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์นั่นเองค่ะ และสำหรับเจ้าของน้องคนนี้นะคะ ได้สิทธิพิเศษอะไรจากทางเราไปบ้างนะคะ ลูกค้าขาหนึ่งเลยฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า ห้าพัน บาทสองนะคะฟรีภาษีพรบหางน้ำเก้าสิบบาททางเราบริการต่อให้ฟรีค่ะสามนะคะเราฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกต่างๆนะคะลูกค้าเลยนะคะและฟรีที่สี่นะคะเรา จัดส่วนลดให้คุณลูกค้าไปจุกๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของน้องคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าทำไมลูกค้านะคะ ถึงตัดสินใจมาเลือกซื้อรถที่ไมค์กู๊ดคาร์แต่ไม่เลือกซื้อรถที่อื่นค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวไปชมกัน อี พี หน้าค่ะ ไป ค่ะคุณลูกค้าค่ะและตอนนี้นะคะ เข้าสู่ในช่วงรายการที่สองกับจะเอาไหมล่ะกับเสือของไมค์กู๊ดคาร์แล้วนะคะ และตอนนี้นะคะน้องรถเมย์ก็ยืนอยู่กับเจ้าของผู้โชคดีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกค้าชื่ออะไรคะ
อ่าชื่อวชิระเจครับ
ชื่อเล่นว่าพี่เจเลย
ช่วยเลย
ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
อ่าเป็นช่างภาพครับนูนช่างภาพตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้
รับงานทั่วราชอาณาจักรเลยใช่ไหมคะฝากช่องทางติดต่อได้นะคะคุณพี่
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นฟรีแลนซ์ โอเคอ่า <laughs> เป็นเฟซเป็นเฟซส่วนตัวแล้วกันครับวชิระนาทีประสิทธิพรครับโอเค
ค่ะ ชื่อจริงนามสกุลจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อก็คือว่าติดต่อได้เลย
ครับผม
รับงานอีเวนต์งานแต่งงานบวชงานอะไรต่างๆใช่ไหมคะ
อ่างานอีเวนต์งานแต่งวิดีโอทุกอย่าง presentation ทุกอย่างทำหมดนะฮะนูน
อ๋อและงานวิดีโอที่ถ่ายอยู่นี่รับทำไหมคะ
ใช่ ความความความจริงความจริงก็เขินเหมือนกันเคยเคยเคยแต่เป็นคนยืนถือถ่ายไม่เคย
อ๋อ เคยแต่เป็นคนยืนถือถ่าย
ไม่เคยไม่ค่อยได้เคยมาอยู่หน้ากล้องอะไร
แต่วันนี้เป็นคนถูกถ่าย
เป็นคนถูกถ่ายอะคือ
โอเคค่ะพี่เจ ขอสอบถามนิดนึงค่ะว่าไปยังไงมายังไงคะพี่ถึง มาออกรถที่ไมค์กู๊ดคาร์ค่ะทั้งที่ทั้งทั้งที่บ้านอยู่ข้างเต็นท์รถเลย งงมากค่ะนี้
เอาตรงคือไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าจะออกเร็วขนาดนี้ก็ไล่ไล่ดูมาตั้งแต่เพราะว่าก็บ้านอยู่ข้างเต็นท์รถมีเต็นท์รถประกบสองข้าง
ค่ะ ประกบสองข้างเลยซ้ายขวาเลยใช่ไหมคะ
ก็เข้าไปดูเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ค่อยถูกใจก็ก็ไล่ไล่มาเรื่อยๆเลยฮะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนถึงไม้เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอถึงไม้ปุ๊บเออเราก็เห็นผ่านทุกวันก็เห็นแล้วเออโอเคดูภายนอกแล้วก็แบบว่าอ่ะโอเคดูมีมาตรฐานดูมีอะไรพอเข้ามาเห็นพี่อย่างพี่พนักงานพี่อะไรแบบว่ามาต้อนรับแล้วแบบว่าเออพูดไปไม่รู้จะกระทบอะไรแบบดูแบบมีมาตรฐานกว่า
ค่ะ
ดูมีมาตรฐานดูมีอะไรใช่ครับดูมีมาตรฐานดูน่าไว้ใจดูอะไรอย่างงี้เหมือนแบบว่าคนเราเวลาตัดสินใจเลือกอะไรมันมันเลือกจาก
ดูมีมาตรฐานกว่าเต็นท์อื่นใช่ไหมคะ
first impression พอเห็นพอเห็นปุ๊บแบบเออเราถูกใจแล้วเราก็ไว้ใจเราก็อ่ะโอเคที่นี่สักคันนึง
ใช่ค่ะ แล้วพนักงานบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ดีมากครับ
ดีมากเลยมีห้าดาวให้กี่ดาวดีคะ
ห้าดาวเต็มเลยครับ
ค่ะ ระหว่างที่เราก็ไปทดลองขับกันด้วย
อื
ใช่ไหมคะพี่ไม่มีห่วงเลยดูได้ทุกซอกทุกมุมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ปกติดีรถสภาพดีทุกอย่างเนี่ย
ค่ะถูกใจไหมคะวันนี้
ถูกใจมากครับโอเคครับ
โอเคค่ะอยากให้พี่เจนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสองกันนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ถ้าคุณอยากได้ความมีมาตรฐานความ ความพร้อมความบริการดีความอะไรทุกอย่างคือคุณแค่เห็นสถานที่เห็นพนักงานก็แบบว่าคุณก็ไว้ใจได้แล้วว่าโอเคที่นี่ดีแน่นอนแล้วรถเท่าที่ผมเช็คก็คือทุกคันแบบว่าคุณภาพเขาคัดมาจริงๆว่าเช็คมาทุกอย่างว่า ดีแน่นอนครับโอเคก็ฝากไว้เลยครับว่าร้านไม้ดีจริงๆครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจค่ะขอบคุณนะคะแล้วลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองมองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะลูกค้าค่ะอย่าลืมไมค์กู๊ดคาร์พิษณุโลกเลยนะคะใครใจร้อนนะคะโทรหาเฮียไมค์ได้เลยนะคะศูนย์
โอเคครับ
หก สาม หก เก้า หก หก ห้า สี่นะคะหรือสามารถ add ไลน์สอบถามพูดคุยรายละเอียดกับทางเราได้เลยนะคะแอดไมค์จีซีตองเก้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอส่งมอบรถสวยๆอย่างนี้นะคะ ให้พี่เจไปโกยเงินโกยทองต่อคันที่สองคันที่สามเลยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะพี่เจ